เหนื่อยแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมึงรอกูแป๊บนึงเขาเรียกกูรับรางวัล เออเขาจะกลับบ้านแล้วมึงคืนไปก่อน บาสด้วยบาสด้วยเร็ว
อ่าขอบคุณครับขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับขอบคุณครับ
เบลเบลบอกกับเขาด้วยนะพี่ไม่รับรางวัลตอนนั้นพี่ละสังขาร
รับสังขารแล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ หายนี่แล้วอมนานด้วย เฮ้ยมึงเกินไปก่อนเอาอันใหม่ก็ได้ มึงเกินไปก่อนมึงอมนานนะ
ขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวโอ้ใหม่โอ้ใหม่
มีใครจะให้รางวัลอีกไหมให้ทีเดียวเลยนะ ไม่มีแล้วนะ อ่ะมามามามึงต่อยกูบ้างนะ
ต่อยพี่นะ
เออเออเออ
เอามา
นี่สุดยอดเลยอ่ะ
โลก
เอาละหนึ่ง
ระวังตัวนะ
ไอ้
ไอ้ชุนระวังโอ้โหโอเคโอเคมามามา
มึง
เฮ้ย
แล้วแล้ว
โอ้โหไม่ต่อยสักทีเว้ย มันเงื้อมันเงื้อนานจัดเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
มึงต่อยสักทีสิ
เอาลิเกมก็ต้องบทบาทหน่อยมึงจะไม่
ต่อยเลยไม่ต้องแล้วมันยังไงมันก็ต้องต่อย
เรื่องมากจริงนะมึงเนี่ย
ต่อยเลย
ลีลามันเยอะเออโอ้โอ้ใหม่
บาส
ต่อยแล้วก็บอกต่อยเลย
บาสไม่เต็มที่สิเราอ่ะเออคณะศรรามน้ำเพชรเขาเต็มที่อยู่แล้ว
เออให้เต็มที่เต็มที่หน่อย ให้เต็มไหม
ไอ้
ระวังนะเพื่อนระวังนะไอ้ชุน
เอ้ยเดี๋ยว ต่อยตรงไหนวะ ต่อยตรงไหน
อือหือ
ฮะ
อือหือ
ต่อยแม่กำปอง อะไรอะต่อย
ไปต่อยทำไมแม่กำปองบ้าเปล่า ขึ้นไป
ฮะ
สูงจังเลย
ต่อยพี่น้อง ต่อยเรื่องรองอะไร
โอ้ย
โอ้แม่งเลอจริงด้วย
อะไร
ต่อยท้อง
อ๋อต่อยท้อง
ต่อยท้อง
ขออีกรอบต่อยท้อง เออ ไม่ได้เล่นนาน
สิบห้าสโลมา
ลืมลืมลืม
ทีหลังไม่นัดกันก่อนแล้วเออจะต่อยจะต่อยก็
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แล้วแล้ว
ไอ้ ต่อยแรงหรือต่อยค่อยวะ เพราะกลัวต่อยไปไงมันแรงเกินไปเดี๋ยวพี่จะจุก
อืม
อะไรนะ
อืม
กูฟังไม่รู้เรื่อง
เออ
ง้างแรงๆลงค่อยๆด้วยนะ
อ่า อ่ารอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้วมา
เออเออลองนะไม่ไม่ถามแล้วนะ
เออ
เออ
วันนี้จะได้ต่อยกันไหมเนี่ย
ขอโทษขอโทษขอโทษไม่ได้เล่นนานไง
เอาปีพาดสโล
เอ้า
โอ้โหแล้วแม่งอมซะหมดเลย
ต่อยให้เต็มไหม
มา
เฮ้ยไอ้ชุนระวัง
เต็มคาราเบล
เอาครับ
เฮ้ย พูดพวก
อ้าว เอา อ่านี่นี่วันที่สิบสามเมษาส่งน้ำพระกันเหรอ
โอ้ยมึงดูสิน่ะส่งยังไงให้ขี้มูกหลวงพ่อไหล
เบล
อะไร
มึงดูสิ คอนแทคหลุดไปมั้ง
ใส่คอนแทคด้วย
ช้อนมันนี่นี่ กระดาษมีป่ะ
อะไรอ่ะ
กระดาษ
กระดาษไม่มีสิ
ไม่มี
ช้อนขอโทษขอโทษขอโทษนะครับมัน
เออ
มันไม่ใช่มันเยอะมันน่าเกลียดพี่
ขอบ ขอบใจนะเบล
ครับ
ไม่มีใครดีเหมือนเบลหรอก
ครับพี่
เบลดีจริงๆ
ครับ
อืม
พูดอะไร
อะไรนะ